โอ้โห ดูครับ สวนไม้นานาชาตินะครับ ตลาดต้นไม้ไก่คู่ โอ้โห บอนไซเยอะมาก ดูครับ นี่งิ้วชมพู สวนต้นไม้นานาชาตินะครับ ยอด โอ้โห ต้นนี้อะไรเนี่ย ต้นงิ้วชมพูนะครับ มีบอนไซด้วย มีมะกอกโอลิฟ หรือว่ามะกอกโอลิฟเยอะมาก โอ้โห สวยๆทั้งนั้น โอ้โห ดูครับ ต้นงิ้วชมพู โอ้โห เพียบเลยนะครับ งิ้วชมพูสวยๆทั้งนั้นเลย ใหญ่มาก โอ้โห งิ้วชมพู เพียบเลยครับ ต้นไม้ งิ้วชมพูนะครับ นี่ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับ ของคุณวิชา มาดูมะกอกโอลิฟหลักแสนนะครับ ดูครับ โอ้โห ต้นใหญ่มากนะครับ อยู่ที่ตลาดไก่คู่นะครับ สวนคุณวิชานะครับ เตี้ยล่ำดีมากนะครับ ต้นนี้ก็หลักแสนนะครับ หลักแสนดูครับ มีเยอะนะครับ น่าจะหลักร้อยหลักพันต้นได้นะครับ ใช่หมดเลยนะครับ โซนข้างในโน้นนะครับ จะเป็นหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่น พวกนี้นี่หลักแสนนะครับ พวกที่อยู่รอบนอกนี่หลักแสนนะครับ ส่วนพวกข้างในโน้นหลักหมื่นนะครับ 40,000 50,000 60,000 70,000มีหมดนะครับโน่นเก่าแก่เหมือนกันนะครับอ่ะไม่ใช่เล็กๆนะครับ2 เมตร 3 เมตรได้นะครับ เนี่ย แต่ตรงนี้นะครับ หลักแสนโอ้โห400,000 500,000ก็มีนะครับ ดูครับอลังการมาก สวนคุณวิชานะครับ ที่ตลาดไก่คู่นะครับ มาชมกันได้นะครับ มีหลายอย่างให้ดูนะครับ ดูครับมีทั้งบอนไซแล้วก็ไม้ดัดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูมะกอกโอลิฟนะครับ ไซส์หลักหมื่นนะครับ 40,000 50,000นะครับนี่ครับ มาดูครับไซส์ใหญ่นะครับเนี่ยโอ้โหใส่ปุ๋ยออนโมโคเป็นกำเลยนะครับ ดูแลตลอดนะครับ สวนนี้นะครับ สวนคุณวิชานะครับ วิชาตลาดไก่คู่นะครับโอ้โหอันนี้ก็มีติดจองแล้วด้วยครับ ต้นนั้นไป 45,000เองนะครับ 45,000หรือน่าจะ 45,000นะครับต้นนี้นี่ครับลีลาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับลีลาสวยๆเลยนู่นครับ มีเยอะนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ อันนี้หลักหมื่นนะครับ หลัก 40,000ไม่ถึง 50,000มั้งครับนะครับ มาเลือกดูกันได้นะครับมาดูครับนี่ครับเยอะมากเลยโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เยอะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้TONO Channel นะคะ วันนี้จะพาทุกท่าน พบกับ มังกรโสรามีใส่กินสวยๆที่สวนคุณวิชา ตลาดไก่คู่ มีให้เลือก หลายรูปแบบ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเชิญทุกท่าน มาเลือกเลือกลูกหา ได้เลยค่ะ เสือเปิดทุกวัน เจ้าของใจดี หนูไปทุกที ได้ขนมมากินเยอะแยะฝากด้วยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
มะกอกโอลิฟพันปีนะครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับ เคยเห็นไหมครับ โอ้โห ดูครับ มันใหญ่มากนะครับ แล้วก็เป็นฟอร์ม อันนี้น่าจะทำบอนไซได้นะครับ ดูครับ ฟอร์มสวยมากนะครับ ดูครับ อย่างต้นนี้ โอ้โห คือมันเก่ามากนะครับ แล้วก็โคนผายมากนะครับ พวกนี้เป็นหลักพันปีนะครับ เป็นมะกอกโอลีฟจากสเปนนะครับ ใหญ่จริงๆ โอ้โห ฟอร์มสวยมาก นี่อย่างต้นนี้ก็ ใหญ่มาก ดูโคนเขาครับ โคนเขาแบบอลังการมากนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้ก็อยู่สวนคุณวิชานะครับ ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับ มีเยอะมากนะครับ มีเยอะมากหลายร้อยต้นนะครับ มีตั้งแต่ไซส์หลักหมื่นจนถึงหลักล้านนะครับ นี่ครับ เพียบเลยนะครับ มาเลือกได้นะครับ เยอะจริงๆนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมมะกอกโอลิฟไซส์หลักหมื่นนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 7-8 หมื่นนะครับ 7-8 หมื่น 9 หมื่นประมาณนี้นะครับ ดูครับโหเยอะมากเลยนะครับ มีแต่ใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย ดูครับ ใหญ่มากนะ แค่หลักหมื่นนะครับนี่ครับ อันนี้ก็แค่หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นนี่ครับ อลังการ เยอะมากนะครับ อยู่ที่สวนคุณวิชานะครับ ตลาดไก่คู่นะครับ ใครสนใจก็มาดูนะครับ เนี่ยอย่างนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ มีเจ้าของแล้ว โอ้โห เยอะจริงๆโอ้มีแต่สวยๆนะ โขดใหญ่ๆ อายุนี้ไซส์นี้ก็จะประมาณ 200-300 ปีนะครับ ไซส์นี้ประมาณ 200-300 ปี มาจากสเปนนะครับ เยอะมากนะครับ มาเลือกดูกันได้นะครับ ที่ตลาดไก่คู่ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชม มะกอกโอลิฟลีลานะครับ ที่สวนคุณวิชานะครับ ตลาดไก่คู่นะครับ มาดูครับ นี่เป็นมะกอกโอลิฟนะครับ เคยเห็นแต่เป็นต้นทื่อๆหรือมีกิ่งน้อยๆนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับเป็นแนวลีลานะครับ ดูครับ ลีลา ลีลาดีมากนะครับ อันนี้ธรรมชาติสร้างนะครับ กิ่งเขานะครับ กิ่งก้านเขา โอ้โห แต่ละต้น แต่ละต้นนะครับ ดูครับลีลาดีมาก ต้นนี้ โอ้โห ลีลาดีทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับ นี่คือมะกอกโอลิฟนะครับมะกอกโอลิฟลีลา มีกิ่งมีก้านสวยงามนะครับ สวนคุณวิชาตลาดไก่คู่นะครับ หรือโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นให้นะครับ หรือเบอร์ในคอมเมนต์นะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ โอ้โห มาดูต้นขวดนะครับ ต้นขวดหรือต้น งิ้วชมพูนะครับ นี่ครับโอ้โหดูใหญ่มาก พวกนี้ก็เป็นไม้หลักแสนนะครับ ไม้หลักแสน ดูครับโคนเขานิดเดียวนะครับ แต่ว่าลำต้นเขาอ้วนดีมากเหมือน ขวดนะครับ เหมือนขวดน้ำเหมือน น้ำเต้า นี่ครับ อย่างต้นนี้ก็ นะเตี้ยล่ำนะครับ ฟอร์มสวยมาก ปลูกในทรายนะครับ ตอนเอามานี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ คือล้มนอนมาเลย แต่ว่าพอปลูกแล้วกิ่งก้านเขาก็ออกนะครับ สวยงาม นี่ครับ ก็ไม้ติด 100% นะครับ ติด 100% สวยงาม อยู่ที่ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับ ของคุณวิชานะครับ ไม้เยอะมากนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับ มาดูได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ ต้นนี้มาดูครับ ไทรจีน อลังการ โอ้โห ใหญ่มากนะครับ คู่นี้ คู่หนึ่งนะครับ ประมาณ 700,000นะครับแต่ละต้นนี้ 35,000นะครับ นู่นครับฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นก็จะมีเก้าอี้รูปหัวใจต้นไม้นะครับ รูปหัวใจต้นไม้ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกำแพงเมืองจีนนะสานกันนะครับ สานกันสวยงามต้นนี้ก็ 300,000 กว่านะครับ มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่น ไม้หลักหมื่นนะครับ เต็มเลยนะครับ ไม้หลักหมื่น นี่ครับพวกนี้ก็เป็นหลักแสนนะครับ มะกอกโอลิฟนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาดูมะกอกโอลิฟนะครับ นำเข้าจากสเปนนะครับสวนคุณวิชาตลาดไก่คู่นะครับ มาดูนะครับ ลีลาอย่างนี้หาไม่ค่อยมีนะครับต้นไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าลีลาดีนะครับส่วนมากเราจะเห็นแบบแต่ที่จะเป็นแบบโน้นนะครับแบบโน้นแต่ว่าที่นี่นะครับมีแบบลีลานะครับ ต้นไม่ใหญ่แต่ว่าลีลาดีมากนะครับ ที่สวนคุณวิชานะครับ ผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับใครสนใจก็โทรมานะครับ นี่ครับก็หลัก คนก็หลักแสนนะครับหลักแสน ครับส่วนข้างในนู้นก็แค่หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นนะครับมีไม้ตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนนะครับหลักล้านก็มีนะครับ ลีลาแบบนี้มีเยอะนะครับ ถูกๆนะครับลีลาแบบนี้มีเยอะมาก ไม้ลีลาเพิ่งเอาเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ครับใครสนใจก็โทรมาครับ นี่ครับมาดูนะครับสนใบพายนะครับสนใบพาย นี่ครับเป็นสนใบพายที่กำลังนิยมกันนะครับตอนนี้เป็น นักจัดสวนนะครับใครสนใจมาดูได้นะครับที่นี่เยอะมากนะครับหลายร้อยต้นนะครับยาวไปถึงโน่นนะครับมีตั้งแต่หลักหมื่นนะครับ จนถึงหลักแสนนะครับเป็น สนใบพายนะครับหลากหลายฟอร์มมากนะครับ นี่ครับ ฟอร์มสวยๆทั้งนั้นนะครับฟอร์มสวยๆนะครับ นี่ครับเยอะมากนะครับยาวไปถึงโน่นนะครับ มีตั้งแต่หลักหมื่นเลยนะครับถึงหลักแสนนี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆนะครับและจัดสวนเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับ นี่ครับ สวนใบพายนะครับ จัดสวนสไตล์ญี่ปุ่นนี่ได้เลยนะครับ เยอะมากนะครับ โอ้โห เดี๋ยวใครสนใจเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับโทรมาได้ครับ โอ้โหนอกจาก ไทรจีนฟอร์มสวยๆอย่างนี้นะครับก็ยังมี เก้าอี้นะครับเก้าอี้รูปหัวใจนะครับโอ้โหสวยมากเลย นี่ครับกำลังทำช่อด้านบนนะกำลังทำพุ่มนะครับ โอ้โห นี่นั่งได้จริงนะครับนั่งได้จริงไม้แข็งแรงสมบูรณ์แล้วนะครับ นั่งได้จริงเลยโอ้โห นี่เก้าอี้รูปหัวใจเก้าอี้ตัวละแสนนะครับเก้าอี้ตัวละแสน โอ้โหสน ไทรจีนนี่ทำได้หลายรูปแบบมากนะครับดู ทำได้เยอะจริงๆนะครับ นี่ครับทั้งบิดนะครับทั้งสาน แล้วก็ทั้งทำบอนไซนะครับทั้งทำรากละลายนะครับ ต้นนี้ก็อยู่ที่สวนคุณวิชานะครับตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับใครสนใจก็มาดูได้นะครับ มาจาก TONO มีส่วนลดพิเศษนะครับ นี่ครับมาดูไทรจีนนะครับดูว่าเขาบิดกันตั้งแต่ตอนไหนนะครับมาดู โอ้โห บิดกันอย่างนี้เลยนะครับดู อันนี้ก็เป็นห่วงนะครับ ดูโคนเขานะครับ บิดกันตั้งแต่น้อยนะครับบิดตั้งแต่น้อยนะครับดูแล้วก็ทำเป็นพุ่มด้านบนนะครับก็กำลังจัดพุ่ม นี่ครับ บิดกันโหดมาก <laughs> เป็นมังกรนะครับเป็นมังกร นี่ครับบิด บิดสวยมาก บิดน่าจะหลายสิบปีแล้วนะครับน่าจะหลายสิบปีก็บิดตามอารมณ์ผู้สร้างนะครับบิดไปบิดมา แล้วแต่จะได้ทรงไหนนะครับก็บิด ให้ยาวขึ้นมาแต่สุดท้ายก็ไปทำช่อด้านบนนะครับก็จะเป็นช่อด้านบน นี่ครับ สวยมาก ไทรจีน มังกร นี่ครับมาดูมะกอกโอลีฟต้นนี้นะครับโซนนี้นะครับ โอ้โหต้องบอกว่า ต้นใหญ่มากนะครับรากละลายนะครับ เป็นมะกอกโอลีฟที่ฟอร์มได้ใจจริงๆนะครับ ดูครับรอบต้นเขา แล้ว น่าจะทำบอนไซได้ด้วยนะครับ ทำกิ่งออกมาแล้วก็ทำ เนี่ยเขาทดมาให้แล้วนะครับเป็นแนวซูโม่นะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ดูสวยทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ดูครับ รอบต้นเขาคือรากละลายนะครับละลายเลยนะครับ โคนผายมากนะครับแล้วเก่าแก่มากดูข้างหลัง นี่ครับ นี่ก็อยู่สวนคุณวิชานะครับเยอะมากนะครับอยู่ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับ มีเพียบเลยครับตั้งแต่หลักหมื่นถึง หลักล้านเลยนะครับมะกอกโอลีฟ มาดู ไทรจีนสวยๆนะครับต้นนี้นะครับเป็นไม้ มงคลนะครับเป็นไม้มงคลไทรจีนสานนะครับไทรจีนถักเอารากมาถักนะครับมาสานกันมาดูนะครับว่าเป็นยังไง สวยมากนะครับคือทำได้หลายรูปแบบจริงๆไทรจีน เป็นไม้ที่อัศจรรย์มากนะครับดู เป็นตาข่ายเป็นตารางแล้วก็ไม่มีรอยสานด้วยนะครับคือมันเชื่อมติดกันไปหมดเลย เชื่อมติดกันนะครับแล้วก็ ทำลำต้นขึ้นไปนะครับทำลำต้นขึ้นไป นี่ครับขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ ไปทำช่อด้านบนนะครับทำช่อด้านบน สวยงามมากนะครับสวยงาม โอ้โห นี่ครับก็ เวลาซื้อนะครับก็จะเป็นคู่กันอย่างนี้นะครับคู่กันสวยงามทีเดียวนะครับใครสนใจก็มาดูได้นะครับที่สวนคุณวิชาตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับ นี่ครับมาดูไทรจีนนะครับไทรจีน บิดลวดลายเป็นมังกรนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับบิดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับบิดแบบตามใจผู้สร้างเลยนะครับโอ้โห ดูครับ แต่ละต้น อลังการบิดแบบนี้น่าจะใช้เวลาหลายสิบปีนะครับกว่าจะได้อย่างนี้ โอ้โห บิดกันอย่างนี้เลยนะครับ มีเยอะมากนะครับไม้น่าจะหลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะครับ ดูครับ สวนคุณวิชานะครับตลาดต้นไม้ไก่คู่นะครับ มีเยอะมากนะครับ โอ้โห นี่ครับบิดสวยๆเลยนะครับบิด หลายแบบหลายรูปทรงนะครับมาเลือกดูได้นะครับมีตั้งแต่ไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก มีหมดเลยนะครับยาวไปถึงโน่นเลยครับ